อ่ะตอนนี้เรามากันถึงวงนี้
NCT
NCT อันนี้ NCT 2021 เป็นการรวมตัว คุณเชื่อไหมยอด Pre-order นี้เท่าไหร่ เอา Pre-order นะ
สูงมากเมื่อกี้น้องอ่านแวบๆ เป็นล้านอืม
1.7 ล้าน ก๊อปปี้
ค่ะ
ติดตามเลยฮะ แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามี unit ไหนมั่งที่เขามารวมตัวกัน ชื่อว่า Universe นะครับอัลบั้มเต็มลำดับที่ 3 ของวง NCT 2021 สามารถสร้างสถิตินะครับ ที่ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ด้วยยอด Pre-order อย่างที่บอกไปนะครับ จากการตรวจสอบยอดขาย Pre-order อัลบั้มชุดนี้ในวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยทาง SM Entertainment นะครับได้เผยรายละเอียดเพิ่มเติมในช่วงเช้าของวันนี้แหละ ว่าอัลบั้ม Universe ของทางวงเองนะครับ มียอดขายทั้งสิ้น 1,702,142 ก๊อปปี้โอ้ละเอียดมากเลย จากระยะเวลาการขายแบบ Pre-order เท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นยอดขายที่สูงมาก ๆ ก่อนที่อัลบั้มจะวางแบบเป็นทางการ เราเป็นแค่ราวๆแค่ 18 ชั่วโมงก่อนหน้านั้นเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอัลบั้ม Universe ของ NCT 2021 เนี่ยก็ประกอบไปด้วยนี่21 คนด้วยกันนะ
ค่ะ
มีวง NCT นะฮะ แล้วก็ sub-unit นะครับ ไม่ว่าจะเป็น NCT U NCT 127 NCT Dream แล้วก็ WeWay
เบวี
WayV ขอโทษนะWeWay
ค่ะ
ทุกทีเลยขอโทษครับ WayV โดยอัลบั้มชุดนี้นะครับ มีเพลงรวมทั้งสิ้นเนี่ย 13 track นะครับ ส่วน title track ที่ใช้ในการโปรโมทเพลงก็ประกอบไปด้วย Universe Let's Play Ball แล้วก็เพลง Beautiful ครับ